สวัสดีครับ พี่ภูมินะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับ เป็นโปรเจกต์ Door IoT นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่เราสามารถสแกนลายนิ้วมือนะครับ เพื่อเปิดประตูได้นะครับ วันนี้ก็เป็นโครงสร้างจำลองนะครับ เวลาที่มีคนน่ะสแกนลายนิ้วมือประตูก็จะเปิดนะครับ คุมไฟกสิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็จะมีการถ่ายภาพได้ด้วยนะครับ ถ่ายภาพนะครับสามารถที่จะถ่ายภาพส่งไปยังเว็บได้เลยนะฮะดูได้เลยว่าคนนี้มาสแกนบัตรแล้วก็ถ่ายภาพหน้าของเขาได้นะครับ ดูได้บนเว็บที่เราเขียนขึ้นเองนะฮะ สามารถสแกนได้นะครับเราสามารถที่จะสแกนบัตรได้ด้วยนะครับ อันนี้ขออนุญาตลองทดสอบไปดูนะครับ เรามีด้วยกันทั้งหมด สาม บัตรนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าผมสแกนตรงนี้นะครับ อ่าคนนี้ชื่อคือแมวนี่นะครับ ประตูก็จะเปิดได้ภาพก็จะถ่ายได้นะเห็นไหมครับ อ่า ก็จะถ่ายเวลาคนเข้าออกประตูนะฮะ ก่อนก็จะปลดล็อกออกนะครับ อ่าได้ยินเสียงรีเลย์ไหมฮะ อ่า นี้ก็จะถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวเราดูซิว่ามันจะขึ้นตรงนี้ไหมนะฮะ ถ่ายภาพแล้วนะฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ขึ้นเฮอร์แมวนี่นะ เวลาตามจริงเลยนะครับ นี่บ่ายโมงนะฮะ ก็จะรู้ได้นะครับ ก็ข้างในเป็น อี เอส พี สามสิบสอง แล้วก็ Arduino นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ add บัตรเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มี finger ด้วยนะครับ สแกนลายนิ้วมือนะครับ บันทึกภาพของคนเข้าออกนะครับ ส่งไปยัง Google Drive เนาะ แล้วก็สามารถที่ดูได้บนเว็บ อันนี้เว็บใช้ภาษาอะไรเขียนครับ
เอ่อ เอช ที เอ็ม แอล ครับ
เอช ที เอ็ม แอล นะ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูอัปเดตได้เป็น Data Logger เป็นภาพขึ้นมานะครับ โอเค